สวัสดีครับ วันนี้ Mild Beer Channel เราก็พาทุกท่านมาอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเอ่อรีวิวร้านทีเด็ดเป็ดย่างเกลือให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม ร้านนี้นี่เขามีเอ่อเมนูหลายอย่างนะครับ มีทั้งปลาช่อนเผานะครับผมเป็นปลาช่อนเผาโอ่งนะครับผมแล้วก็มีเป็ดย่างเกลือไก่ย่างเกลือนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในร้านมีอะไรน่าทานกันบ้างนะครับผม ไปดูกันเลยครับ
รถได้ไหมครับ เดี๋ยวผมส่งให้พี่
แล้วทำไม
คือเรายังไม่ได้เก็บ
อ๋อที่เรายังไม่จำกัด
ครับผมทางร้านก็จะไม่ได้มีแค่เอ่อเป็นตัวอย่างเดียวนะครับก็จะมี
คอเป็ดคอละสิบบาท
เอ่อ อะไหล่แยกด้วยนะครับผมก็จะมีทั้งลิ้นเป็ดนะครับ แล้วก็
คอสองร้อย
คอเป็ดด้วยนะครับผมเป็นอะไหล่
คอสองร้อย สองร้อย
ขอสักพันนี้พี่
คอคอสองร้อยไม่พอ
อ๋อ
คนนั้น
คนนั้นเอาเท่าไหร่
ห้าสิบบาทได้อยู่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ได้อยู่ร้อยห้าสิบ
อ่าโอเค
จะเป็นเครื่องย่างแบบหมุนเองนะครับผม
เอา ลวกย่างด้วย ถ่านไร้ควัน ได้หน่อย แต่ควันที่เห็นก็คือ ควัน ควันในนั่นนี่คือ ควันจะ ไม่ไหม้เป็ดแล้วก็ไม่ไหลลง พอเป็ดก็ ฝากก็นะ อันนี้ลูกค้าจองหมดแล้วใช่ไหม
ครับผม
กำลังจะสั่งเลยสั่งช้าไปหน่อยคอ
สวัสดีครับ เครื่องในตอนนี้ยังไม่ได้ครับผม
ตอนนี้เป็ดเป็ด
เป็ดได้แล้วครับตอนนี้ได้ได้เป็ดกับไก่กับปลาช่อนครับผม
ไม่เดี๋ยวผมไปบ้าน ครับพอ
ใช่ครับ ข้าวเหนียวเพิ่มไหมครับพี่ ได้ครับ ร้อยเก้าสิบบาทครับพี่
เนาะ เป็ดที่เอา
อย่างนี้เขาก็จะคอย พอใกล้แห้งก็จะมาพักตรงนี้ก่อน
ครับผม
อันนี้ไปย่างอีกรอบไหมหรือว่า
ต้องเอาลงไฟอีกรอบครับพี่ ถ้าย่างแห้งไว้ลูกค้ามามันก็จะเป็นของเก่าไปเลยพี่
อ๋อก็คือเราย่างไว้อย่างนี้ก่อน พอลูกค้าจะเอาเราก็ไปอุ่นนิดนึง
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ลิ้นมันก็ ยี่สิบบาทนะครับ
พรุ่งนี้ต้องโทรจองอย่างเดียวครับ ถ้าโทรจองโทรจองแน่นหมด
ครับไก่กรอบครับ
เป็นหนังกรอบเนาะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างคอเป็ดนี้สามารถสั่งจองได้ไหม
ได้ครับพี่
จองในเพจมาเลยเนาะ
จองในเพจมาได้เบอร์โทรมีให้อยู่แล้วในเพจครับพี่
ครับผม
ต้องโทรหลายๆครั้งหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางทีก็สายไม่ว่างหรือบางทีก็ไม่ว่างรับอะเนาะ
ใช่ครับ ไม่ว่างรับครับส่วนมากจะไม่ว่างรับครับพี่
ครับ
เพราะว่า
ถ้าขายดีมาก
ลูกค้าหน้าร้านจะเยอะ หมุนกันเลยไม่ได้กินข้าวกันเลยพี่ ตั้งแต่เก้าโมง ถึงห้าโมงเย็น
ๆเขาไปไหนอะไปธุระ
นี่เขาอยู่รังสิตเนี่ย
อ๋อปกติเขาจะให้เรามาขายกันก่อน
ใช่เขาก็มาตอนเช้าก็มามาเตรียมของเสร็จเขาก็ไป
อืมแล้วก็กลับบ้าน
แต่เขาออกมาแล้วล่ะ
ครับผมเราก็ได้ซื้อเอ่อ เป็ดย่างเกลือมาด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาชิมให้ดูกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม เราจะเริ่มกันที่เป็ดก่อนเนาะ นี่ครับ อันนี้หนังเขาจะกรอบเลยนะครับผมย่างมาแห้งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่จะทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรของเขานะครับผมทางร้านให้มาด้วย จะใส่กระปุกมาให้แบบนี้เลยนะครับผม เขาจะหอมกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรที่เขาหมักมาด้วยนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลย ย่างแห้งมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็นไก่นะครับผม อ่า นี้จะเป็นไก่นะครับผม เราสั่งแบบย่างแห้งเหมือนกันนะครับผมทั้งสองอย่างเลย มาชิมไก่ให้ดูนะครับ น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มแบบเดียวกันนะครับทั้งสองอย่างเลย การหมักน่าจะหมักเป็นสูตรเดียวกันนะครับผมรสชาติเหมือนกันเลย แต่จะต่างกันที่ texture ของเนื้อเป็ดกับไก่จะต่างกันนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านเป็ดย่างเกลือนะครับผม ขอบคุณครับ